กราบไหว้ขอพรสรีระสังขารหลวงพ่อเปี่ยม ให้เปี่ยมล้นในบุญบารมี ชมโบราณสถาน กราบพระประธานพุทธลักษณะงดงามในอุโบสถหลังเก่าอายุกว่า 200 ปี ที่หน้าบันของอุโบสถหลังเก่านั้นประดับลวดลายปูนปั้นพรรณพฤกษาและตกแต่งด้วยกระเบื้องเคลือบจีนตามแบบศิลปะพระราชนิยมในสมัยรัชกาลที่ 3 พร้อมชมความงดงามของภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังโบราณบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติที่วัดใหม่เกตงามจังหวัดชลบุรี วัดใหม่เกตงามตั้งอยู่เลขที่ 42 หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านปึก อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย วัดใหม่เกตงามมีเจ้าอาวาสปกครองวัดเท่าที่ทราบนามคือ หลวงพ่อเขียว หลวงพ่อเรือง หลวงพ่อคต พระอธิการแปก พระอธิการฉ่อ พระอธิการชื่นอินทรโชติ พระอธิการหวัง พระอธิการสด พระอธิการเรือน พระอธิการฉาย พระอธิการเถาถาวโร พระครูสุนทรพัฒนกิจ หรือหลวงพ่อเปี่ยมคัตตปัญโย หลวงพ่อเปี่ยมคัตตปัญโย พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองชลบุรี เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ศรีแห่งวัดอ่างศิลา เป็นที่เคารพนับถือของศรัทธาสาธุชนทั่วทุกสารทิศ ปัจจุบันท่านได้มรณภาพลง แต่สรีระสังขารของท่านนั้นไม่เน่าเปื่อย เก็บรักษาไว้ในวิหารพระครูสุนทรพัฒนกิจ หรือวิหารหลวงพ่อเปี่ยม เปิดให้ศรัทธาสาธุชน สักการะกราบไหว้ขอพรได้ทุกวันที่วัดใหม่เกตงาม และปัจจุบันมีพระครูปริยัตยาภิรักษ์ หลวงพ่อวิรัตชาตะวีโร ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดใหม่เกตงาม วัดใหม่เกตงามหรือที่ชาวบ้านเรียกกันในสมัยก่อนคือวัดเกตงาม ตั้งอยู่เป็นศูนย์กลางของคนในชุมชนบ้านปึกมายาวนาน เป็นศาสนสถานที่มีความสำคัญมากแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี มีอุโบสถเก่าแก่อายุกว่า 200 ปี ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานโดยกรมศิลปากร มีหลวงพ่อเปี่ยม อดีตเจ้าอาวาสวัดใหม่เกตงาม ผู้เป็นศูนย์รวมจิตใจและมีคุณูปการต่อคนในชุมชนอย่างมากมายมหาศาล และที่สำคัญมีพระครูปริยัตยาภิรักษ์ เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันที่ได้สืบสานงานพัฒนาวัดใหม่เกตงาม ให้มีความเจริญรุ่งเรือง เป็นที่ประจักษ์อย่างที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน วัดใหม่เกตงาม เป็นศาสนสถานสำคัญที่ควรค่าแก่การทำนุบำรุงและอนุรักษ์ไว้ให้คงอยู่คู่พระพุทธศาสนาสืบต่อไป